4 คำแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับนะครับลองไปปรับใช้ดูได้นะครับคำแนะนำแรกครับผมปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับการนอนครับห้องนอนที่เหมาะสมควรจะมีลักษณะดังนี้ครับอย่างแรกคือมืดสนิทเงียบสนิทและมีอุณหภูมิที่เหมาะสมครับผมนอกจากนั้นห้องนอนไม่ควรจะมีนาฬิกาครับเพราะว่าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับแล้วเนี่ยการเห็นนาฬิกาในช่วงนอนไม่หลับยิ่งจะทำให้กังวลและยิ่งนอนไม่หลับมากขึ้นได้ครับผม คำแนะนำที่2ครับผมนอกจาก การปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมแล้วเนี่ยการเตรียมความพร้อมสำหรับการนอนก็สำคัญเช่นเดียวกันครับในช่วง1ชั่วโมงก่อนการนอนเนี่ยควรจะมีการทำตามข้อปฏิบัติดังนี้นะครับข้อปฏิบัติแรกคือลดกิจกรรมที่ทำให้ตื่นมากขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นการออกกำลังกายการทำกิจกรรมที่ใช้ความคิดเยอะเช่นการทำงานหรือว่าการดูข่าวหรือการเล่นมือถือหรือการดูโทรทัศน์เองเนี่ยมีแสงสีฟ้าที่ทำให้สมองตื่นมากขึ้นครับผมดังนั้นควรจะงดกิจกรรมที่ทำให้ตื่นทั้งหมดนี้นะครับผมเพิ่มกิจกรรมที่ผ่อนคลายมากขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับผมการนั่งสมาธิการอ่านหนังสือที่ไม่ได้ใช้ความคิดเยอะนะครับหรืออาจจะเป็นการฟังเพลงที่ไม่มีเนื้อร้องเบาๆหรือว่าการฟังเสียงน้ำไหลทั้งหมดนี้ก็สามารถทำให้ผ่อนคลายมากขึ้นถ้าทำตามข้อนี้ได้นะครับผมก็จะทำให้หลับได้ง่ายมากขึ้นครับคำแนะนำที่3นะครับผมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มล้มตัวลงนอนแล้วเนี่ยเราเริ่มที่จะนอนไม่หลับครับหลายๆคนเนี่ยก็จะมีปัญหาคิดฟุ้งซ่านมากขึ้นแล้วก็จะพลิกตัวพลิกไปพลิกมาครับก็ยิ่งทำให้นอนไม่หลับเข้าไปใหญ่ครับคำแนะนำที่ดีกว่านั้นครับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานอนไม่หลับเกินสัก15นาทีครับให้ลุกขึ้นมาจากเตียงทันทีครับลุกขึ้นไปนั่งที่ปลายเตียงหรืออาจจะนั่งอยู่ที่เก้าอี้ที่เป็นมุมสงบครับผมและทำตามคำแนะนำที่2ครับคือทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายครับยืดเหยียดกล้ามเนื้ออ่านหนังสือที่ไม่ต้องใช้ความคิดครับให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะรู้สึกง่วงแล้วค่อยกลับไปนอนต่อครับผมมีข้อควรระวังครับก็คือไม่ควรที่จะเปิดไฟให้สว่างหรือทำกิจกรรมที่ตื่นนะครับเพราะจะยิ่งทำให้ตื่นมากขึ้นได้ครับผมและคำแนะนำสุดท้ายครับผมในหลายๆครั้งเนี่ยปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับครับมักจะมีสาเหตุจากความเครียดครับผมหรืออาจจะเป็นถึงขั้นโรคซึมเศร้าหรือโรควิตกกังวลที่ซ่อนอยู่ได้ครับดังนั้นถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับที่เป็นมานานครับคำแนะนำคือมาพบกับผู้เชี่ยวชาญนะครับเพื่อได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมมากขึ้นครับขอบคุณครับ